สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวนะคะ สูตรของหลานนะคะ สูตรของหลานรอบนี้ไม่ต้องรอนานนะคะ มาเย้วมาเย้วนะคะ ทุกคนเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำนำเสนอเนาะมาดูค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่ ลืมข้าวเว้าไปแล้ว <laughs> นี่นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของหลานนะคะ ช่องของแอดลาวพัฒนาจะมีของหลานของแอดของอาจารย์ปัญญาเนาะชอบของใครก็จัดไปค่ะจัดไปเลยนะคะอ่าทำถึงกันทุกท่านเลยนะคะ เจาะเข้ากันนะคะโอ้ยแตกสนั่นพันผืดอยู่นะคะ โอ้หลานก็เอาคืนให้ เอฟ ซี ได้แล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะหลายๆท่านนะคะ ทั้งของอาจารย์ปัญญาของหลานของแอดนะคะโอ้ยคือมาปังกันแถดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยกับทุกท่านที่ได้นะคะ เด่นสี่เจ็ดนะคะ เด่นสี่เจ็ดเนาะเด่นสี่เจ็ดค่ะ ทุกคนก็เข้าไปที่เจ็ดนะคะ เข้าไปที่เจ็ดเต็มๆนะคะ ทุกคนเข้าไปที่เจ็ดนะคะ ผลออกนะคะ เก้าหกเจ็ดเก้าแปดห้า โอ้สวยมากเลยนะคะนี่ โอ้เจ็ดหกเก้าเนาะถ้ามาเจ็ดหกเก้าก็เป็นตัวหน้าเลยก็ถือว่าสวยนะคะเจ็ดหกเก้าแปดห้านะคะ เออ โชคดีไปนะคะ ที่เรายังเจาะได้นะคะ ที่นางยังเจาะได้เนาะไม่มาแบบว่าตัววินนะคะ แต่แค่ตัวเด่นอะไรอย่างเงี้ยอ่าขอให้เข้าอีกนะคะ ขอให้เข้าอีกเนาะทำถึงกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็อาจารย์ปัญญาแตกสามตัวทั้งบนทั้งล่างทั้งตัวเจาะทั้งตัวเน้นทั้งตัววิ่งทั้งตัวรูดนะคะ จึงมากๆ คักขนาดเลยค่ะวู้ยเราเป็นอันนี้เลยนะคะ เอาของหลานนะคะ ใครไปวินสี่ตัวบนบ้างเนาะวินสี่ตัวบนนะคะ เอ็ดว่าแล้วมันต้องกอดคอกันมาโอ้ยงวดนี้กอดคอกันมาอีกหน่อยเถิดจะเป็นถือใจอีซอยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ทุกคนเอสเห็นเลยเอสชอบมากๆเลยนะคะว้ายถูกใจค่ะจ้ะสี่ตัวนะคะสี่ตัวอ่าแอนแอนแอนอยากดูหรือยังนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเนาะหมานเฮงปังกันพอได้ไหมคะ ก็มาแล้วนะคะ เริ่มมากันแล้วนะคะ เริ่มปล่อยของกันแล้วนะคะ แต่ละทีเด็ดแต่ละอาจารย์นะคะ ติดตามไว้นะคะ ช่องนี้นะคะ เข้าแล้วออกไม่ได้นะคะ จะหลอกล่อนะคะ <laughs> หลอกล่อซะก่อน ผู้ใดเพิ่งมาติดตามนี่สิหลอกล่อซะก่อนประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อเอานี่นะคะ สี่เจ็ด นะคะร้านก็เข้าไปที่ล่างนะคะ เจาะเข้าตรงๆเลยนะคะ เจ็ดเก้า สามตัวไม่แตะนะคะสามตัวไม่แตะ นางวางหลักร้อยที่สี่แต่ไม่มานะคะ มาเจ็ดเอ้ยมาเก้านะคะ ซึ่งนางโอ้นางมีเก้านี่ เอานางมีเก้าอยู่นะคะ เออนางเอาเก้าไว้ดิ สี่ไม่มาเนาะ สี่ไม่มาโอ้ยลักลอย แกสิเป็นเจ้าแม่ลักลอย เอานี่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยเด้อนี่สี่ สี่เอียงก็สี่เจ็ดนะคะ นี่สูตรของร้าน เอามาดูนะคะ งวดนี้นางให้ตัวไหนอะไรยังไงเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะอ่ะมาดูกันเลยนะคะ ทุกคนช้าๆได้พาเล่มงามนะคะ ช้าๆได้พาเล่มงามได้ได้กันไหมเนาะนะคะเอาใครได้ใครมันใครเฮงใครปังดีใจด้วยจ้ะขอให้ปังอีกนะจ๊ะขอให้ได้อีกจ้ะ โอ้จะเมียนถือใจอีซอยอันสี่ตัวบนนางถูกใจอีซอยนักค่ะ <laughs> ถูกใจอีซอยนักนะคะ อ่าเก้าแปดห้าโอ้ยงามคักเนาะจ้ะเก้าแปดห้าเจ็ดเก้านี่นะคะงวดนี้นะคะงวดวันที่สิบหกนะคะซึ่งตรงกับรัฐบาลไทยเลยนะคะรัฐบาลไทยไทยกับลาวนะคะสู่กันตุบตับตุบตับอยู่บ่ายนี้อ้าวตอนบ่ายนะคะก็ลุ้นไทยนะคะตอนค่ำตอนมืดนะคะสองทุ่มครึ่งก็เจอกันที่ลาวพัฒนานะคะไปเที่ยวไปแอลสาวลาวเนาะเก้าสองนะคะเก้าสองค่ะทุกคนนี่นะคะเก้าสองดีใจด้วยนะคะเอาดีใจด้วยว่าสันเออเอาแสดงความดีใจก่อน เก้าสองนะคะงวดนี้นางให้เก้าสองค่ะเด่นเก้าสองนะคะบนล่างเลยนะคะสูตรร้านจะเป็นบนล่างให้ครั้งเดียวจบจอดค่ะ ยังวะเอาลองดูนะคะทุกคนอ่านี่นะคะเก้าสองนะคะเก้าสองค่ะทุกคนเอามาดูกันเลยนะคะตัวเจาะตัวเน้นนะคะตัวเจาะมีแค่นี้ว่ามีตัวเน้นค่ะลาวพัฒนานางไม่มีตัวเน้นนะคะไม่เหมือนฮานอยนะคะตำลาวนะคะสูตรของหลานนะคะเด่นที่เก้าสองนะคะเด่นเก้าสองมาดูตัวเจาะนะคะเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าแปดนะคะโอ้ยหกกับเก้าระวังปัญหาโลกแตกเด้อค่ะหกกับเก้านะคะอันตรายมากเลยนะคะ เอ่อเก้าสองนะคะเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าสองนะคะสองนะคะสองสี่ สองห้า สองหนึ่ง สองแปดแล้วก็สองเก้านะคะทุกคนซึ่งนะคะอันตรายมากๆเลยเก้ากับหกนะคะปัญหาโลกแตกนะคะลองพินิจพิจารณากันดูนะคะว่าจะกลับหัวลงจะไหวไหมอะไรยังไงไหมนะคะเพราะว่าถ้าให้เก้าไม่ให้หกนี่คิดหนักเลยนะคะแล้วนางก็ให้เก้าสองซะด้วยนะคะโอ้ย เอามาดูตัววินนะคะเก้าหนึ่งห้านะคะสองแปดสี่นะคะเก้าหนึ่งห้า สองแปดสี่นะคะโอ้ยเลขงามแท้เนาะ เก้าสี่สอง เก้าห้าสองนะคะเก้าหนึ่งสองแล้วก็เก้าแปดสองนี่คือนางจับสามตัวบนนะคะชุดสี่ตัวนะคะนางให้เก้าแปดสองห้านะคะเก้าแปดสองห้าค่ะทุกคนนี่คือตัวเจาะตัวนี้อ่าหลายๆท่านอาจจะงงนะคะทำไมมีหลายตัวจังทำไมมีนู่นมีนี่จังอันนี้คือตัวนี้คือชุดหลักของนางนะคะตัวนี้คือชุดหลักนะคะคือชุดที่ให้ เอฟ ซี นะคะจะไปวิ่งไปลูดนะคะก็คือตัวนี้นะคะนางยึดหลักตัวนี้เลยนะคะก็คือเก้าสองบนล่างเลยนะคะใครจะไปตัวเจาะก็ตามนี้นะคะแต่นะคะอีสี่ตัวนะคะที่เรากำลังจะไปหานี่อันนี้ก็คือสถิตินะคะสถิติเฉยๆนะคะสถิตินี่สถิติตัวเด่นนะคะว่ามันเข้ามากี่งวดแล้วมีงวดไหนหลุดบ้างนะคะของหลานนี่แอดทำให้ดูนะคะแอดทำให้ดูเพราะ เอฟ ซี นะคะมีช่วงหนึ่ง เอฟ ซี เนาะอยากดูนะคะบ่หูเพิ่นอยากเบิ่งบ่อยากเบิ่งแล้วข่อยก็ให้เบิ่งนี่ล่ะ เออนี่แหละค่ะตามนี้แหละค่ะอันนี้ให้ดูนะคะว่ามันเป็นสถิตินะคะสถิติแอดก็เขียนไว้ชัดเจนอยู่เด้ค่ะอ่าและอีกอันนึงนะคะก็จะเป็นเลขติดบนล่างซึ่งทำทดแทนนะคะเป็นเลขไหลเมื่อก่อนแอดจะมีเลขไหลให้ได้เลขไหลของแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนปังมากๆนะคะแล้วพอ แอดทำไม่ได้นะคะแอดทำไม่ได้สูตรแอดหลุดนะคะแอดก็เลยให้หลานทำให้นะคะให้ทำให้ เอฟ ซี ดูนะคะบางท่านก็อยากได้เลขติดบ้างเลขไหลบ้างเลขที่จะมาวันนี้บ้างนะคะคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะนี่นะคะแอดก็เขียนไว้อยู่เด้อให้นี่นะคะทดแทนสูตรเลขไหลเมื่อก่อนจะมีเลขไหลให้นะคะเลขไหลให้สามตัวนะคะไหลแบบเลขเดียวตลอดทั้งเดือนเลยนะคะโอ้มีช่วงหนึ่งนะคะปังมากๆเลยนะคะแต่หาตัวเจาะหาตัวมาประกบไม่ได้ทีนี้นะคะบันเทิงเลยค่ะ หาตัวประกบมามามาประกบไม่ได้นะคะก็เลยยกเลิกไปอันนี้ก็สำหรับเอ่อท่านที่ชอบเลขติดบนล่างนะคะงวดนี้นางให้หกเก้าสองนะคะชนกันอีกแล้วนะคะเก้าสองนะคะหกเก้าสองค่ะงวดนี้นางให้หกเก้าสองเลยนะคะทุกคน นี่นะคะหกเก้าสองเอาลืมวงกลมเอาปากกาคือเป็นสีจางๆเถอะจ้ะ เอาปากกาแท่งใหม่ด้วยนี่ มันคือเป็นสีจางๆเถอะเนาะ อันนี้ก็เข้าไปที่เจ็ดนะคะ มันปากกาแอร์สีมืดมืดบ่เอ้ยเพิ่งเปลี่ยนใหม่ค่ะแท่งนี้นะคะปากกาสีน้ำเงิน มันกับสีน้ำเงินคือกันตัวมันคือ ทำไมหมึกมันเป็นจางๆเนาะ เอานี่นะคะหกเก้าสองนะคะชัดเจนนะคะทุกคนหกเก้าสองนะคะ เออลายมือแอดก็ตัวใหญ่สุดได้แค่นี้นะคะงวดวันที่สิบหกนะคะนางให้ไปที่หกเก้าสองค่ะ อ่าชุดที่ทุกคนรอคอยมาแล้วนะคะชุดที่ทุกคนรอคอยโอ้ยขอยอยากเบิ่งเด่นบนอุ้ยแต่ทุกคนมาหน่วยหลักหน่วยจริงๆด้วยนะคะมันเดินหลักหน่วยมันแถมหลักสิบด้วยนะคะกอดคอกันมาบนเลยนะคะรอบนี้นะคะเฮ้ยใครจะลองของนะคะทุกคนอุ้ยงวดนี้แอดชอบมากเลยนะคะนี่แอดคิดแล้วนะคะว่ายังไงมันก็ต้องไม่หนึ่งห้าก็ห้าแปดก็นี่ละค่ะสี่ห้าเนาะเราก็วินเอาแค่สี่ตัวเองทุกคนหกคู่ใช่ไหมคะก็วินนี่นะคะสี่ห้าสี่หนึ่งสี่แปดห้าหนึ่งห้าแปดหนึ่งแปดเท่านั้นหกคู่แมนบ่ค่ะ โอ้ยทุกคนบนล่างเลยนะคะ สามงวดติดแล้วนะคะเข้ามาสามงวดติดแล้วนะคะกอดคอกันมาเองเลยนะคะทุกคน นี่นะคะนี่ทุกคนโหนี่นะคะได้เลยนะคะนี่แปดห้างวดนี้ขึ้นบนเลยนะคะเกือบแตกสามตัวนะคะถ้านางยังยึดนะคะนางยังยึดแปดเก้าห้าอยู่ละเรียบร้อยเลยนะคะสามตัวตรงเลยนะคะอันนี้บนนะคะนางบอกว่าบนสูตรนี่นี่รุดยากว่าสนางปรับสูตรมาได้เอ่อสามงวดแล้วนะคะงวดนี้งวดที่สามนะคะ มีงวดนี้นะคะที่มันลงล่างนะคะอันนี้ก็นี่ค่ะสถิตินี่นะคะมันลงล่างใช่ไหมคะเออมันนี่เริ่มปรับตั้งแต่งวดนี้มีงวดนี้แหละค่ะที่มันลงล่างนะคะให้เก้าศูนย์สามหกแล้วมันลงล่างนะคะนางก็เลยปรับสูตรนะคะแอดก็ลืมบอก เอฟ ซี นะคะเริ่มปรับสูตรตั้งแต่งวดนี้แล้วนะคะนี่งวด ที่นางให้เก้าแปดสองห้านะคะมันออกห้าหนึ่งแปดเกือบแตกสามตัวนะคะแปดห้าก็ซึ่งกอดคอกันมาเองเลยนะคะกอดกันมาเองเกือบแตกสามตัวนะคะแล้วก็มางวดที่สองนะคะงวดที่สองก็เป็นห้าสามสองนะคะสองห้าก็ซึ่งได้ล่างกันไปนะคะแสดงว่าบนล่างเลยนะคะ อ่างวดล่าสุดนะคะแอดก็คิดแล้วแอดก็เล่งไว้แล้วค่ะสี่ห้าห้าหนึ่งห้าแปดนะคะสี่หนึ่งนะคะเอาลองดูแต่ว่างวดนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะแต่มันเป็นตัวเด่นนะคะทุกคนมันเป็นตัวเด่นบนนะคะมันเป็นตัวเด่นบนได้ไม่ใช่ตัววินได้ค่ะแต่ว่านางก็มันมาเนาะเราก็ ปรับเอาแล้วค่ะสองสามหกเก้านะคะโอ้ยถือใจอีซอยนักกันยังว่างวด สองสามหกเก้าค่ะทุกคน งามค่ะจ้ะมันจะมาเป็นตัวเด่นไหมหรือจะกอดคอกันมาเองทุกคนอย่าลืมนะคะตัวนี้คือตัวเด่นนะคะอันนี้เป็นตัวเด่นเนี่ยค่ะทุกคนเด่นหลักหน่วยหลักสิบเนี่ยค่ะเด่นบนนะคะหลักหน่วยหลักสิบมันมันมันเป็นตัววินเนี่ยค่ะแต่ว่าเราก็เห็นมันมันเข้าเนาะเขาก็วินโหลดแล้วค่ะ เห็นมันเข้าเราก็จับโหลดแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้อีกไหมนะคะหรือจะมาแค่ตัวเด่นพินิจพิจารณาเนี่ยเอาไม่ใช่ไปวินแล้วไม่เห็นใช่เลยว่าสันอ่านอ่านก่อนเด้อเด่นบนหลักหน่วยหลักสิบนะคะเด่นบนนะคะทุกคนนี่คือเด่นบนค่ะเด่นบนนะคะหลักหน่วยหลักสิบแต่ตอนนี้นะคะมันเดินหลักหน่วยค่ะทุกคนนี่เห็นไหมมันเดินหลักหน่วยมาสามงวดแล้วนะคะตั้งแต่ปรับสูตรใหม่นะคะเอาหรือว่างวดนี้หน่วยบนนะคะหรือสิบบนจะมีสองสามหกเก้าบ่เอาขออย่าให้สูตรหลุดนะคะอย่าให้สูตรหลุดให้สูตรน่ารักน่ารักไปต่อนี่นะคะทุกคนเดินหน่วยมาเนาะอันนี้ก็เป็นหน้าใหม่นะคะขึ้นหน้าใหม่ปังมากๆเลยนะคะช่วงนี้ติดตามไว้ค่ะทุกคนเอานี่สองสามหกเก้านะคะขอให้เข้าอีกขอให้มาอีกนะคะขอให้ได้ขอให้โดนกันนะโอ้ยถ้าออกสองสามสี่เจ็ดจังเดียวสามหกสามเก้าโอ้ยถึงจะอีซอยนักกันยังวะ เอ้ยแต่ว่าสามสูตรชนกันอีกแล้วนะคะสามสูตรชนกันสนั่นเลยเอาเทียบกันเบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะท่านที่เอออยากมอบใจให้หลานนะคะก็ตามนี้เลยนะคะนี่นะคะหรือสนับสนุนช่องหรือของอาจารย์ปัญญาเนาะขอให้ปังนะคะขอให้ได้ค่าปลาทูนะคะทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะโชคดีจ้า